ตัวความหวังของเรอัลมาดริดรีวิว Endrick ครับ โดย Endrick ร่างนี้ถือว่าเป็นร่างพิเศษร่างแรกของเขาเลยนะผมเพราะว่าเขาไม่เคยมีร่างการ์ดเขียวมาก่อนนะครับมีแต่การ์ด standard นะผมถือว่าโอ้โหเอาว่ะ ขนาดสองเท้าด้วยครับตัวนี้เอาจัดเลยว่ะมาครั้งแรกค่าพลังนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเอาเรื่องนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โดยค่าพลังเด่นๆเขาจะเป็นเรื่องของการหาช่อง 84 ครับ ball control 82 dribbling 85 ครับแล้วก็จบสกอร์ 89 นะครับผมถือว่าโอเคนะผมถือว่าอยู่ในระดับโอเคอยู่นะแล้วก็ speed 85 ครับ speed ต้น 88 kicking power 88 เลยนะผมถือว่าเยอะอยู่นะ balance 83 ครับ stamina 82 ครับ ส่วน skill นี้หมายว่าจะมี skill จบท่ายากครับ short turn ครับ cut behind turn ครับ dribbling shot fighting spirit ครับแล้วก็มี first time shot heading ครับแล้วก็ long range shooting sombrero แล้วก็ที่สำคัญนะผม super sub นะผมตัวนี้โอ้โหถือว่าที่เด็ดในครึ่งหลังเลยนะทุกคนความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นตัวนี้นะผมถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลยนะผมสำหรับเด็กเรอัลมาดริดนะผมเด็กราชันนะครับ แต่ถ้าเป็นกองหน้าทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบโอเคครับผมถนัดสองเท้าครับแต่ว่าไม่ได้แบบโกหันนะผมความเร็วก็ถือว่ามีครับไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่าการเลี้ยงบอลก็ถือว่าผมว่าไม่ค่อยทำได้ไม่ค่อยดีอยู่ทุกคนการเลี้ยงบอลของเขาอ่ะ ส่วนความเร็วนี่โอเคครับการจบสกอร์ถือว่าโอเคครับมี skill แบบ dribbling shot ให้มาแล้วก็ skill long range shooting นะทุกคน และที่สำคัญที่ผมชอบผมถนัดสองเท้านะครับที่ชอบที่สุดเลยนะตัวนี้ผมแนะนำให้เอาไปยืนหน้าคู่นะครับทุกคนแบบจะได้ต่อบอลกันง่ายขึ้นครับผมแทงหนึ่งแทงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เล่นยิงเดี่ยวก็ทำได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่แต่โดยรวมก็มาเป็นร่างแรกครับผมถือว่าโอเคครับค่าพลังระดับนี้นะ ยามียามายังไม่มาครับผม Endrick มาก่อนแล้วนะทุกคนแล้วทุกคนเล่นนะเป็นยังไงกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับผมฝากกดใจฝากกดติดตามให้ผมด้วยผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอยากให้ผมรีวิวตอนไหนก็ขอกันมาได้นะครับ